Temple คือวัด Temple วัดอยู่ไหนอะวัด Temple is near เอาใกล้ก็ได้ is near
Is near
hospital โรงพยาบาล hospital
Oh.
hospital โรงพยาบาล post office ที่ทำการไปรษณีย์ school โรงเรียน hotel โรงแรม temple วัดนะครับ temple วัด เอาลองพูดสิคุณประนอมพูดสิว่าคุณตอนนี้คุณประนอมอยู่โรงพยาบาลบอกโรงพยาบาลสิว่า the hospital อยู่ที่ไหนบ้าง เอาพูดอะไรพูดไปสิ
The hospital
The hospital is between temple and hotel เห็นไหมโรงพยาบาลอยู่ระหว่างวัดกับโรงแรม
hospital is
เข้าใจไหมครับ
The hospital แต่ the school under ใต้โรงพยาบาลนะคะอาจารย์ใช่ไหม
Between
under
อยู่ใต้อะไรครับ โรงพยาบาลอยู่ใต้อะไร ไม่ใช่โรงเรียนเลยครับ school อันนี้ school
school
school is อะไรนะ is below is below
under 1 kilometer
เอ
1 kilometer
อก็ได้ครับ ใช่ 1 kilometer ได้กิโลเมตรใช่
under แล้วบอกเขาใต้อ่ะใต้โรงพยาบาล
ใช่ under อยู่under ไม่ใช่ใต้ต้องเอา below มันอยู่ข้างล่าง ถ้าใต้มันอยู่ใต้เตียง ถ้าใต้มันต้องอยู่ใต้เตียง
อ๋อ
มันต้อง below ก็คืออยู่ข้างล่างเหมือนภูเก็ต มันอยู่ข้างล่าง
ค่ะค่ะ
มันอยู่ข้างล่างของประเทศไทยอย่างเงี้ย เข้าใจไหมล่างกรุงเทพอย่างเงี้ย
The hospital far school 5 kilometer
เอออันนี้เขาก็เน้นตัวเลขเขาเน้นอยู่ไกล5 กิโลเมตรพูดไปอีกสิพูดไป
เออไม่ได้แล้วอาจารย์เอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้ว
พูดสิคุณภาคินพูดสิ The hospital is between temple and hotel พูดสิ
The hospital is
Between
between
between ระหว่าง temple
between temple
and hotel
and hotel.
เอาบอกอีก post office behind is behind อยู่ข้างหลัง post office is behind
The post office
hospital
behind hospital.
แล้วอยู่ข้างหน้าบัตร school is in front of hospital
อ๋อ
School is in front of hospital.
เห็นไหมเนี่ยเขาดิพูดมันต้องพูดอย่างนี้ คุณประนอมค่อยไปฝึกแบบเขานะครับ แล้วก็บอกว่า the hospital amongst อยู่ท่ามกลางอะไร many place อยู่ท่ามกลางหลาย ๆ ที่เห็นไหม รอบล้อม many place
Many place.
many places ก็คือสถานที่สำคัญสำคัญในหลายที่ place แปลว่าสถานที่ places many places yeah many places many important places สถานที่สำคัญสำคัญก็อย่าเพิ่งไปพูด ก็เอาแค่นี้ hospital โรงพยาบาล hotel school แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะสอนศัพท์พวกนี้หมดแหละ ตอนนี้ศัพท์เรามันยังไม่มีในหัวนะครับ มันไหนจะไปจำตรงนั้น ไหนจะมาจำศัพท์อย่างเงี้ย มันเยอะ แล้วเราต้องค่อยๆเรียนไป เดี๋ยวเราก็ได้ครับ นะ ท่องไปเรื่อยๆ Temple แปลว่าวัด Hospital โรงพยาบาล Hotel โรงแรม School โรงเรียน Post Office ที่ทำการไปรษณีย์ Bank ธนาคาร อาจจะว่ายังไงบ้าง พูดสิแบงค์แบงค์อยู่ไกลจากธนาคาร 20 กิโลเมตร พูดสิ พูดสิคุณภาคิน ช่วยคุณประนอม
ครับ
The bank far
Bank far from hospital about ประมาณ about
to
20 20 kilometers เข้าใจไหมครับ
ว่า
กิโลเมตร
เนี่ย yeah bank ลองพูดสิว่าโรงพยาบาลโรงแรมอยู่ใกล้โรงพยาบาล2
เนี่ยพอ
กิโล2 กิโลพูดสิ
Hotel near
The hotel
Hotel
the hotel near
near hospital
the hospital
about
about
ประมาณ about 2 kilometers
2 kilometer.
kilometers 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 ต้องพูดไปอย่างนี้
kilometer.
2 kilometers ต้องพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า my home อ่ะอันนี้ my home นี่คือ my home my home เป็นยังไงพูดสิ my home
My home.
my home อยู่ห่างจากโรงเรียน500 เมตร 500 เมตร พูดสิ
My home is far
From school
from school
about 500 meters
500 meter.
meters yeah by อะไรครับ by เราไป by อะไร by อะไร by bridge อยู่บนสะพานโดยสะพานห่างใช้สะพานเอา by bridge แล้วก็บอกว่าแม่น้ำอะไรนี่แม่น้ำปิง river อะไรก็ว่าไปเออแม่น้ำอะไรก็ว่าไปเออแม่น้ำ
แม่น้ำอะไร ว่าเรา
river ก็ว่าไปเออก็ว่าไปนะครับ by bridge สะพานอย่างเงี้ยเราต้องพูดไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้เน้นศัพท์นะมันผมยังไม่ได้เน้นพวกแบบนี้หรอก ผมให้แค่รู้ว่าอยู่ข้างหน้าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราต้องเจอกันอีกวันไหนนะครับเนี่ย
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้จะต้องได้สอนอีกตัวสำคัญเลยนะ we us อย่างเงี้ย พวกเรา your car รถของคุณ อย่างเงี้ย my car รถของฉัน yeah Mother love us แม่รักพวกเรา We love mother พวกเรารักแม่ We กับ us มันแปลว่าพวกเรา แต่ us มันจะเอาไปไว้ท้ายประโยค we มันจะเอาไปอยู่ต้นประโยค มันส่วนมากมันจะเป็นอย่างเงี้ย We love mother พวกเรารักแม่ หมายถึงลูกหลาย ๆ คนอะ We love mother พวกเรารักแม่
Mother
Mother love we ไม่ใช่นะ Mother love we แม่รักพวกเราไม่ใช่ Mother love us ถ้าพวกเราอยู่ท้ายประโยคจะใช้คำว่า us เข้าใจไหมครับ
Us.
us yeah
เออ us.
Yeah, us ออกสอเสือด้วย us เอาลมออกด้วย us
Us.
อย่างเงี้ย
Us.
I love mother ฉันรักแม่ I love mother. Mother love me ไม่ใช่ love I นะ ถ้าอยู่ท้ายประโยคฉันเนี่ยให้ใช้ me ถ้าเริ่มต้นประโยคให้ใช้ I. I love you ฉันรักคุณ You love I มันไม่ใช่ you love I นะ You love me คุณรักฉัน เนี่ย ตอนท้ายประโยคมันจะใช้ me เข้าใจไหมครับ ตอนท้ายประโยคมันจะใช้ me ที่แปลว่าฉันเหมือนกัน เนี่ยคุณต้องรู้เรื่อง ตอนไปพูดต้องพูดได้ คุณประนอมเข้าใจไหม
ค่ะ
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?